นะวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะแซมมี่นะ EP 2นะครับสำหรับเกมKingdom นะฮะโอเค วันนี้ผมจะมาสอนนะครับเทคนิคการ ฟาร์มนะฮะหรือทำยังไงให้พลังแบบก้าวกระโดดนะฮะหรือว่าหาเงินหาทองได้เยอะๆนะครับ แต่วันนี้เราจะมาคลิปที่แล้วเราสอนหาทองกับอาหารไปแล้วใช่ไหมเนาะนะครับ วันนี้เราจะมาสอนหา AP นะครับ AP คืออะไรนะครับ AP ก็คือนี่ครับค่าพลังงานนะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยตัวสีแดงๆเนี่ยนะครับที่เป็นหลอดเลือดนะครับ ที่เราใช้กันแล้วมักหมดโคตรไวเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการหา AP นะครับ แล้วสูตรนะครับการหา AP นะครับ มันจะทำให้เราฟาร์มต่อเนื่องได้ทั้งวันนะครับ โอเค เราจะไปหากันที่ไหน ไปดูเลยนะครับ ตอนนี้อันดับผมอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะ อันดับผมอยู่ที่ 44 นะครับ ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาหา AP กัน หาจากไหนนะครับ AP นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกมาที่ แผนที่ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะหานั่นก็คือนี่นะครับ บ่อน้ำนางฟ้า บ่อน้ำนางฟ้านั่นเองนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ระดับ1นะครับ ระดับ2นะครับ หรือว่าระดับ3นะครับ ผมแนะนำว่าให้หาแค่3ระดับนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกินจากระดับ4ขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมดูนะ 2,000 นะครับ 2,000 เมตรนะครับ 3,500 นะครับ ซึ่งไม่คุ้มนะครับต่อการเดินในการฟาร์มของเรานะฮะ โอเค มีระดับ3อยู่ใกล้ๆเรานะครับ เจ้าเนี่ยนะครับ มันจะใช้AP นะครับใน1นะครับ1 AP นะ1 AP ต่อการสืบสวนนะครับ1 AP ต่อการสืบสวนนะ มันก็จะหา ได้ง่ายนะ เดี๋ยวผมจะดูให้ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะมาดูนะ เราจะปล่อยกองทัพไว้นี่เลยนะ3กองทัพนะครับสำหรับเพื่อนที่แบบ ยังไงอะ มันในนี่แล้วใช่ไหมอะ เขาเรียกอะไรวะ มันหมดแล้วอะ AP หมดแล้วนะ ผมแนะนำว่าให้เหลือ AP ไว้ประมาณ สัก 4 AP หรือว่า 5 AP นะ ต่อกองทัพนะครับ แบบเวลาเราเล่นอะให้มันเหลือ AP ไว้ 3 4 5 AP นะ เพื่อที่เราจะมาปั๊มแบบนี้นะ มาดูกันซินะว่าเราจะได้ขนาดไหนนะ AP ตรงนี้นะ มันจะหาได้จากตรงไหนได้บ้างนะครับสำหรับ AP นะ ได้จากการซื้อเพชรนะครับ ซื้อเพชรแล้วก็ทางด้านของนี่ครับนี่ตลาดนะครับ ตลาดมืดนี่นะครับ ตลาดมืดนี่จะสามารถซื้อ AP ได้นะทุกคนนะ มันจะมี AP ให้เราซื้อด้วยนะครับ แล้วก็ทางด้านของ พันธมิตรเนี่ยครับ ร้านค้าพันธมิตรนี่นะครับ ในร้านค้าพันธมิตรก็จะมีให้เราซื้อด้วยนะ นี่นะครับ2,000 เหรียญนะครับ 2,000 เหรียญเงินนะครับ ก็จะซื้อได้ประมาณ 10 AP นะ3รอบนะครับ ก็จะประมาณ 6,000 6,000 เหรียญเงินนะครับ เพื่อนๆก็ไปซื้อกันได้นะสำหรับ AP นะ ถามว่าใช้เยอะไหมก็เยอะอยู่นะ แต่มันจะไม่เป็นปัญหาสำหรับผมนะที่ว่า ทำกองทัพออกได้3กองนะครับ ออกได้3กองแล้วก็ ทำการฟาร์มแบบนี้นะมันจะง่ายมากเลยนะ โอเคมาน่าจะถึงแล้วล่ะกองทัพผมจะถึงทุกกองแล้วอันนี้อยู่ที่ระดับหนึ่งนะอันระดับหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเรา วิจัยในตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูกันนะมันจะมีวิจัยอยู่ตรงไหนว่า ให้ดูได้ไหมมันให้ดูได้ไหมอ๋อมันดูไม่ได้นะ มันดูไม่ได้โอเคไม่เป็นไร นะครับ มันก็จะมีในนะเราก็สามารถเก็บ AP ได้เยอะขึ้นนะครับ นี่เราก็จะมาดูบ่อน้ำนะ สืบสวนนะครับตรงนี้เลยกดไปเลยใช้ทรัพยากร1 AP นะครับเราจะได้กลับมาอยู่ที่ประมาณ5 AP หรือ6 AP นะครับ5 AP ใช่ไหมไหนดูซิ บางครั้งก็4 AP นะครับ มันอยู่ประมาณ4 5 6เราก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ3 AP นะเพราะว่าเราทดสอบสืบสวนไปแล้วในบ่อที่3นะ บ่อที่3นะใช้1เหมือนกันครับ เราก็จะฟาร์มอย่างนี้นะฟาร์มให้แบบครบ100ก่อนนะครับแล้วค่อยไปฟาร์มอย่างอื่นต่อครับ นี่ได้6 AP นะ ทำวนไปเรื่อยๆครับ สำหรับการฟาร์มนี้มันก็ถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มนะครับสำหรับEP 1กับ EP 2ที่ผมทำให้เพื่อนดูให้เพื่อนๆดูนะครับการฟาร์มงั้นนะครับ การฟาร์มเหมืองปิดนะครับมันจะใช้ประมาณ5 AP นะครับ5 AP ในการฟาร์มเหมืองปิดนะ ถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มนะ มันก็จะคุ้มอยู่เลยแหละ คุ้มอยู่เลยนะที่เรามาฟาร์มบ่อนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้เท่ากันประมาณ5 AP 5 AP พอดีเลยนะ ได้5 AP พอดีแล้วเราก็สามารถที่จะ ยังไงอะ เขาเรียกอะไรวะ ฟาร์มหลุมนี้แล้วก็ไปฟาร์มหลุมอื่นต่อได้ นะครับฟาร์ม AP หลุมนี้แล้วไปฟาร์ม AP หลุมอื่นได้เลยครับ มันก็จะสัมพันธ์กันนะครับสัมพันธ์กันนะได้5 AP มาแล้วก็ไปฟาร์มเงินฟาร์มอาหารต่อนะครับก็จะถือว่าคุ้มมากเลย ถือว่าคุ้มมากเลย นะครับผมก็จะไปหลุมที่2เลย ก็จะทำแบบนี้นะครับสลับสลับกันไปนะครับสำหรับการหา AP นะครับแล้วก็ การหาเงินหาอาหารนะครับ เหล็กรู้สึกว่าเหล็กจะไม่มีนะ เหล็กไม่มีนะครับเหล็กต้องฟาร์มหลุมอย่างเดียวอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเหล็กเนี่ยน่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่านะ เขาเรียกอะไร เป็นอัตราการแลกเหรียญของเหรียญเกมนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> ผมไม่ได้ศึกษามา ผมต้องไปถามคุณเบนนะ เพื่อนเราเองนะที่ทำยูทูบเบอร์ด้วยกันนะ เราก็จะนี่นะฟาร์ม AP นะครับหลุมที่1หลุมที่2หลุมที่3นะฟาร์มไปอย่างนี้ครับ ฟาร์มแล้วก็สำรวจฟาร์มแล้วก็สำรวจนะครับแล้วก็ไป ทางด้านของ พอฟาร์มใกล้เต็มแล้วนะครับเราก็ไปฟาร์มเหมืองต่อนะครับแบบที่ผมฟาร์มนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีเคล็ดลับอะไรดีๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาบอกเพื่อนๆอีกนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย ผมขอไปฟาร์มทองต่อก่อนนะฮะ